ปาฏิหาริย์ชัดๆ ตอนลัทธิปาฏิหาริย์
ศาสดาของเราผู้ศักดิ์สิทธิ์นั้น ครั้งหนึ่งได้เดินทางไปยังดวงจันทร์ด้วยการหายใจเข้าออกเพียงครั้งเดียว
ปาฏิหาริย์สาธุ
ไม่น่ามีอากาศอยู่บนดวงจันทร์นะครับ
ถ้าเธอมีศรัทธาแท้จริง อะไรก็เกิดขึ้นได้ เธอจะหายใจได้ทุกที่แม้ในห้วงอวกาศไกลโพ้น แล้วอีกปาฏิหาริย์ที่ยิ่งใหญ่ มีอุกกาบาตขนาดใหญ่กำลังพุ่งลงมาที่โลก แต่ทว่า อุกกาบาตนั้นกลายเป็นโกโก้ พุ่งลงทุ่งข้าวสาลี แล้วบลูมกลายเป็นโกโก้ครันช์
โอ้ปาฏิหาริย์มันใช่เลยวะเหมือนเคยดูเห็นในช่องเก้าการ์ตูนตอนเช้า
ที่พวกเธอคุ้นๆเพราะปาฏิหาริย์ของท่านเป็นที่รับรู้ของพวกเราทุกคน
ปาฏิหาริย์เลอะเทอะชะมัดถ้ามีจริงแล้วก็ประทานซาซิมิมาให้เซ่เฮ้ยบังเอิญแหละมันอาจจะตกอยู่แล้วแต่ฉันมองไม่เห็นก็ได้งั้นขอเงินเยอะๆหน่อยเซ่เฮ้ยเงินหลายถุงเลย
ถ้าเธอมีศรัทธาแท้จริงอะไรก็เกิดขึ้นได้
ท่านสำแดงปาฏิหาริย์พระองค์ทรงสำแดงปาฏิหาริย์
ปาฏิหาริย์ปาฏิหาริย์สวยแล้วล่ะพี่
มีอะไรวะ
ก็เครื่องบินขนส่งอาหารทะเลที่เราเอาเงินไปซ่อนไว้อะมันรั่วดิพี่
เฮ้ยได้ไงวะ
แต่ไม่เป็นไรครับพี่เพราะว่าผมอะรู้แล้วว่ามันอยู่ที่ใคร
ดีมากเราไปเอาคืนกันดีกว่า
ตอนหมอปาฏิหาริย์
อาการผมเป็นยังไงบ้างครับหมอ
อาการของคุณคงต้องรอปาฏิหาริย์อย่างเดียวเท่านั้นครับ
ไม่จริงถึงขั้นต้องพึ่งปาฏิหาริย์เลยเหรอครับ
ใช่ครับผมเองก็ช่วยไม่ได้
ไม่ไม่จริง
เอ้าเฮ้ยกลับมาก่อนครับคุณ
เอาวะขอทำอะไรที่ยังไม่เคยได้ทำแล้วกันเฮ้ยกูขอลาออกทนมานานแล้วเว้ยไอ้ล้อนวันนี้ละมึงขอเถอะ ตัวเองเรามีอะไรจะบอกนะฉันน่ะยังมีกิ๊กอีกสองนี่ฉันซ่อนเงินไว้อีกล้านต่อไปนี้ฉันจะเอาให้ชีวิตของฉันเองลาขาดเว้ย วู้อยากทำมานานแล้วเว้ยชีวิตฉันจะมีแต่อิสระ
เฮ้ยคุณบ้าแกพ่อ
วหนึ่งเรียกวสองพี่ชายไม่ใส่เสื้อผ้าวิ่งมาทางถนนเส้นห้วยขวางรัชดาทราบว่าเปลี่ยน
คุณหมอคะเมื่อกี้คนไข้เขาวิ่งออกไปทำไมอะคะ
ผมก็งงเหมือนกันจู่ๆเขาก็วิ่งออกไปว่าแต่ปาฏิหาริย์ล่ะ
อ๋อคุณหมอปาฏิหาริย์เหรอคะมาแล้วค่ะนั่นไง
ครับปาฏิหาริย์ครับขอโทษครับรถติดนิดนึงไหนครับคนไข้ที่จะให้ผมดู ตอนเกมพลิกปาฏิหาริย์
โอ้ยไม่เป็นไรนะบอสตามก็สองลูกเองสบายเหลือต้องครึ่งหนึ่ง
ถ้าพวกเรารวมใจสู้กันนะชนะแน่
ฉันก็มั่นใจนะถ้าโปรแกรมไม่เหลือเจ็ดคนเนี่ยเล่นบ้าเลยวะใบแดงล่อไปสี่ถ้าโดนอีกใบปรับแพ้เลยนะเว้ย
บอลแพ้คนไม่แพ้ไงล่ะบอส
ก็พวกเรามันถอยเถื่อนอยู่ในเต็ดไงล่ะบอส
แต่มีปาฏิหาริย์เนี่ยกูยอมปีนตึกมารินดนโชนจริงเลยนะ
อ่ะอีดีนะที่หลบได้บอส
โกหูเข้าไปแล้วครับเป็นการเตะเข้าประตูตัวเองของทีมบี
อีขี้ดกไนกี้คู่ใหม่เปื้อนจะได้โถ่เฮ้ย
ซื้อโชไล่มาแล้วครับสองต่อสองปาฏิหาริย์จริงๆ
ขอดึงเวลาหน่อยละกันส่งลูกกลับคืนโกก่อน
โอ้ยบอลบอลอะไรวะ
โอ้โห ไม่น่าเชื่อครับ แล้วกรรมการก็เป่านกหวีดหมดเวลาครับ ทีมที่เหลือลูกทีมแค่เจ็ดคนกลับมาพลิกชนะได้ มัน possible miracle ไม่เคยโดเบิลน้องปอนพูดไม่ถูกจริงๆครับปาฏิหาริย์จริงๆ
ปะโจ ก็ดีใจแหละแต่กูต้องปีนตึกมารินนท์โชว์จริงๆเลยเนี่ย
ปฏิทินขายหัวเราะ Lucky Calendar สองพันยี่สิบห้า กลับมาแล้ว มีวันและสีมงคลฤกษ์งามยามดีสำหรับทุกกิจกรรม และที่ขาดไม่ได้ มีเลขเด็ดทุกงวด พร้อมกับแก๊กน่ารักให้อ่านทุกวัน สั่งซื้อได้แล้ววันนี้ที่ store dot minimore dot com.